รีวิวเครื่องเล่นเทปแบบพกพานะครับลำโพงในตัวยี่ห้อ ELPA นะครับ CTR-300 นะครับ สวยนะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวนะครับ สกรีนแบรนด์ตรงนี้นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ใช้ถ่านแค่สองก้อนนะครับ มีช่องเสียบหูฟังแล้วก็ช่องไมค์ด้านข้างด้วยนะครับ แล้วก็มีช่องไมค์ในตัวนะครับ ใช้ถ่าน สอง เอ สองก้อนนะครับ เดี๋ยวทดสอบ นะฮะ test ด้วยการใช้ถ่านนะครับ หรือว่าใช้ไฟ ดี ซี ได้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ เป็น ดี ซี สี่จุดห้า โวลต์นะครับ เดี๋ยวทดสอบอัดนะครับ อัด ลงไมค์นะครับ อัดจากไมค์ลงเทป แล้วก็สามารถเล่นเทปได้เต็มระบบ ตัวนี้เสียบหูฟังออกสองรูนะครับ ออกสองรูเหมือนสตูดิโอทุกอย่างนะครับ ไม่ได้ออกรูเดียวแบบโมโนนะครับ กด Play Record นะฮะ เทปหมุนนะครับ ทดสอบอัด หนึ่ง สอง สาม ELPA ทดสอบ หนึ่ง สอง กอขวา ซ้ายกอขวาเต็มระบบนะครับ นี่ฮะที่อัดเมื่อกี้นะครับ ฝั่งนี้เป็น volume นะครับ อ่าซ้ายก็ขวาได้นะครับ เวลาดันเทปออกก็ดันฝั่งขวานะครับ มันจะมี แง่งเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ มีคำว่า Open อยู่นะครับ ทดสอบฟังระบบเทปดูครับ เครื่องสภาพสวยนะครับ มันเขียนว่า Auto Stop นะครับ
ฉันเจ้าชู้มาตาก่อนก็ตายเจ็บกว่าให้
ลำโพงในตัวเสียบหูฟังออกสองหูนะครับ ตัวนี้ นะฮะเครื่องสภาพสวยนะครับ มีรอยนิดหน่อยตามกาลเวลาสินค้ามือสองโน้ตดราม่านะครับ
ชี้แจงบอกทีปัญหารักที่หนักดวงใจ
ก็ซ้ายก็ขวาเต็มระบบเลยนะครับ
ไม่รู้หนทางแก้ไข เขาตัดเยื่อใยจะทำอะไรไม่เป็นเสียเลย
ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ ทั่วๆไปนะครับ
อย่างเรา มัวเมาแต่คำเยินยอ ไม่รู้เลยว่าตัวมันนี่หนอ จะหล่อเหมือนเทพไทยเทวา
โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ